อยู่ในรายการ Variety City Life นะคะ และช่วงนี้อยู่กับอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมอาจารย์เรา
โอ้
ค่ะ
ขึ้นที่ฟาเนียเนี่ยเห็นไหมทองอยู่เบื้องหลังฟาเนียเลยแล้วก็เนี่ยซิตี้ไลท์อยู่เบื้องหลังอาจารย์
ค่ะ ใช่ไหมคะ
นี่
เงินอยู่ข้างหลังพี่เอื้องบอก
ค่ะ
ชอบมากเลย
แล้วเพราะฉะนั้น วันนี้ใครฟัง Variety City Life นะคะมีแต่เฮงเฮงรวยรวยทั้งนั้นเลย
ค่ะสวยสวยด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยและรวย why not ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องใช่
ถูกต้อง
ทำไม
ถูกต้อง
เลย
ต้องรวยอย่าง
ค่ะ
นะคะ
เดียวด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนจะแจกเบอร์กันไปเดี๋ยวจะได้คุยกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้บอก
ค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วนะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าบางทีนะ คุณเคยไหมล่ะไอ้ของที่คุณซื้อมาเนี่ยนะ คุณเคยรวมเงินนะแล้วเป็นได้เงินเท่าไหร่อย่างที่กี้บอกเนี้ย
อืม
ค่ะ
โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
เออ
อืม
ทองบาทหนึ่งก็มัน20,000
อื
เออ
แล้วไงใช่ไหมถูกต้องป่ะ
มใช่ใช่จริงจริงจริงค่ะ
ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วก็iPad สักเครื่องหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหทอง2 บาท
โอ้โห
เออ
ถูกต้องไหม
ถ้าลองคิดอย่างนี้แล้วจะเห็นภาพ
ถูกต้องมันจะเห็น
โอ้โห
เนาะ
ภาพว่าเป็นยังไงใช่ไหม
เลย
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยได้ไปเจอเพื่อนอาจารย์นะคะอาจารย์คทา
อ่า อ่า
ชินบัญชรท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะใครที่มีทองมีเพชรเนี่ยนะคะถ้าเกิดเอามาใส่เนี่ยหรือว่า
ค่ะ
อืม
เอามาอยู่ในบ้านบ้างนะเราไม่ต้องแบบว่าไปเป่าประกาศฉันบ้านฉันมีทองไม่ต้องขนาดนั้น
ค่ะ เออ
ใช่ค่ะ
คือว่ามันจะดึงดูด
เดี๋ยวโดนโจรขึ้นไป
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะคะใช่
มันจะดึงดูดมันจะดึงดูดทรัพย์ถ้าเกิดสมมติเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีเนี่ยเราใส่เนี่ยมันก็จะดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาเรา
เออค่ะ
อืม
ดึงดูดทองเข้ามาหาตัวเราดึงดูดเพชรเพชรก็จะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปใช่ป่ะ
อือหือ
ถูกต้องใช่ค่ะเหมือนเสมือนเป็นกับเขาเรียกอะไรคะมีอัญมณีติดกายติดตัวแต่บาง
เนี่ยที่อาจารย์บอก
ค่ะ
ครั้งใช่ไหมคะพี่บางครั้งเนี่ยถ้าเรามีเราใส่โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางคนที่แบบกลัว
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้เนาะบางทีสลึงนึงบางทีอะไรมันก็กระตุกก็
เออ
ค่ะ
ค่ะเออ
เอาไปจะทำอย่างไร
เอาแหวนเหวออะไรก็ว่ากันไปนิดหน่อยก็คือว่ามันจะ
ค่ะ
เออ
ดึงความเป็นสง่าราศีเข้ามา
ค่ะ
ในพี่บอกอาจารย์ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยพอเราอยู่บ้านเสร็จก่อนเรานอนอ่ะเราเอาทองแท่งเรามาทาทาทาไว้ดีนะอาจารย์ก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้วันนี้ก็เลยมาคุยกัน
เออ ก็ดีก็ดี
ค่ะ
ว่ามันมีเรื่องที่ง่ายกว่านั้น
ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์เอาอะไรมาฝากเราคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะเป็นนวัตกรรมค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเพชรอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เพชรอย่างเดียวจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีส่วนผสมของอย่างอื่นๆด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็จะมีเขาเรียกกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะเดี๋ยว้ก็ขึ้นภาพได้เลยกระดูกอ่อนปลาฉลามนี่ต้อง
อาจารย์ ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บอกได้เลยนะว่า shark cartilage ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่สามารถปรับเซลล์ผิวเรา
ค่ะ โอ้
นะคะเขาเรียกว่าซ่อมสร้างถึงเซลล์ผิว
ค่ะ ค่ะค่ะ
เวลาเราใช้นะคะถ้าอย่างที่บอกนะคะว่านวัตกรรมเนี่ยถ้าเครื่องสำอางอันไหนที่มีกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยนะคะอย่างเครื่องสำอางไนรันเนี่ยนะคะเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยปกตินะคะถ้าเราทาไปครั้งที่1นะคะถ้าไม่มีนะคะไม่มีกระดูกอ่อนปลาฉลามถ้าทาเข้าไปแล้วเนี่ยพอทาครั้งที่2เขาเรียกว่าอะไรจะต้องเข้าไปเริ่มต้นใหม่หมายความว่าจุดด่างดำตรงไหนที่เรามีเนี่ยนะคะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ว่าตรงไหนที่เราเป็นมีปัญหาแต่ถ้ามีส่วนผสมของ
ค่ะ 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 ค่ะ
shark cartilage ตรงนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะไม่จำเป็นเลยคือถ้าทาครั้งแรกเนี่ย เนี่ยเขาจะจดจำเลยว่าตรงไหนที่เราบกพร่องเรามีจุดด่างดำ
อืม
อ๋อค่ะ
พอทาครั้งที่2ก็จะตรงเข้าไปตรงนั้นเลยตรงที่เป็น
ค่ะ
เออ
เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือจะทำให้เหมือนกับผิวเราคือเขาเรียกอะไรจดจำนะคะ
ค่ะ
มันฟื้นฟูเร็วขึ้น
มีการจะใช่ฟื้นฟูเร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญมี Live Cell นวัตกรรมตรงนี้นะคะมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อืม ค่ะ
Live Cell ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียก anti
ค่ะ
inflammatory ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันเขาเรียกอะไรคะลดบรรเทาอาการบวมอาการ
อืม
อืม
อักเสบของผิว
ค่ะ
อืม
ได้ด้วยนะคะตัว Live Cell ตัวนี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยแล้วต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ว้าว
เพิ่งจะทราบว่ามีเฉพาะของไนรันอย่างเดียวเพราะอะไร
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเขานำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์
อาค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีวิตามิน
ค่ะ
อืม
ซีด้วย
ค่ะ
นะคะวิตามินซีของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามาในรูปแบบของเขาเรียกวิตามินซีนาโนนะคะแล้วก็บรรจุ
ค่ะ อืม อืม ค่ะโอ้โฮนาโนเลยเหรอคะ
เออนาโน
นาโน
ซึมเลยใช่ไหม
มันจะฟึบ
ซึมเลย
ปุ๊บโอ้โฮ
เร็วเลยเนาะ
แล้วก็เข้มข้นมากถึง 89%
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะบรรจุอยู่ใน2ขวดนะคะอยู่ในกล่องนี้
อืม
อืมค่ะค่ะ
เลยนะคะเพื่อคงความสดใหม่
อืม
นอกจากนั้นนะคะยังมีในเรื่องของคาเฟอีนนะคะจะช่วยเขาเรียกอะไรปรับ
ค่ะ
shape ของรูปหน้าเราให้เรียว
อ๋อให้เร็วขึ้นอ
ใช่เรียวเล็ก
อืม
าโอเค
ลงนะคะเรียวขึ้นแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของความมันบนใบหน้า
อ๋อโอเค
ลดความมันบนใบหน้า
โอ้เยี่ยมเลยนะคะคือ
ค่ะ
นะคะ
แบบว่าทั้งตัวในตัวของ Shark Life Cell
ค่ะ
นะวิตามินซีแล้วก็คาเฟอีนอู้
อืม ใช่
โอ้โหแต่ละ
ว้าวน่า
นะคะ
ตัวนี่
สนใจนะเออ
ใช่เพราะฉะนั้น
top ทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระนะคะหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
หน้ามันอยู่เรื่อยเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเซรั่มนะคะไนรันเนี่ยค่อนข้างดีมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
โอ้โฮเนี่ยอาจารย์แอบไปใช้มาแล้วใช่เปล่าเนี่ยวันนี้
เลย อ่ะ
ค่ะ
ดูมานี่วัน
มี
มี sample ไหมคะ
นี้ดูมานี่คือผิวอาจารย์รู้สึกดูแตกต่างไปนะคะไป
test มี test นะคะมี test ด้วยนะคะ
นะคะไปลองดู
ใครที่ใช้ได้บ้างคะอาจารย์มีข้อจำกัด
โอ้โฮ
อ่
เออเหมาะ
ไหมคะตัวนี้
าต้อง
กับคนรุ่นไหนคะ
ได้เลยตั้งแต่วัยรุ่นได้เลยนี่เดี๋ยวดูนะคะ
โอ้โฮนะคะอันนี้เป็นตัวอะไรคะอันนี้คือ Life Cell
ค่ะ โอ
อันนี้คือ Shark
้
นี่นะคะลองทาเลยค่ะลอง
ใช่ไหมคะโอ้โฮนี่
ค่ะ
ทาเลยนะคะ
ใช่ไหมไป เนี่เรานิด
นี่ค่ะ
แพ็กเกจนี้ดูดีมาก
หนึ่งใช่ไหมคะไป
หมุนลองหมุนดู
เลยนะ
<laughs> นะคะ
ปึ๊บ
อืมนะคะ
นะคะซึมง่ายเลยนะคะ
เออใช่กลิ่นโอเคนะคะกลิ่นแบบว่าไม่มีน้ำหอม
แอบดมก่อน มีกลิ่นหอม
แล้วที่สำคั
ไม่รุนแรงนะคะกลิ่นไม่
ใช่ใช่
ญส่วนประกอบของเพชร
รุนแรงค่ะ
ค่ะ
เนี่ยในนี้นะคะจะอยู่
ค่ะอ๋อนี่อันนี้คือมีเพชร
มีเพชรด้วยนะคะ
ค่ะแล้วมีทองอยู่ในนี้ด้วย
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเพชรในนี้ที่ส่วนผสมของไนรันเนี่ยต้องบอกว่าเขาสารสกัดจากเพชรเนี่ยแต่เพชรเนี่ย
อืม ค่ะ
สกัดจนได้สารที่ชื่อว่าเซรูติน
อ๋อ
อะฮะ
นะ
คือเล็กมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล็กมากเล็กมากเขา
อาจารย์
โอ
เรียกว่าเป็นสารเซรูตินนะ
้
ค่ะ
คะตรงนี้จะเข้าไปสู่ชั้นเซลล์ผิวข้างในเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดีท็อกผิวนะคะเปรียบเสมือนการล้างหน้าถึง100ครั้ง
ค่ะ โอ้โ
โอ้โห
เป็นการดีท็อกผิว
ฮ
ค่ะ
คือสะอาดมาก
แล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะ
derma roller ด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
Derma Roller นี่คือการทำให้แบบผิวมันเป็นรูเพื่อที่แบบว่ามันจะได้
ตรงนี้ ใช่
อ่า
สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่
ใช่นะคะ
ค่ะ
อานะคะ
ถ้าเกิดมีภาพก็ขึ้นได้เลยนะคะ
อ๋อสำหรับคนที่แบบว่าผิวที่แบบว่าเป็นรูๆเป็น
ได้ค่ะ
ใช่ใช่นะคะไม่เรียบนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นการทำเขาเรียกว่า derma roller นะคะ
ผลุๆใช่ไหมคะตัวนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้ว้าว อาใช่ Derma Roller ค่ะอาเรียนผ่านมาแล้วค่ะสังเวียนนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ว
จริงเหรอคะพี่
อืมใช่ค่ะ
ราคาสูงไหม
ไม่สูงมากเท่าไหร่แล้วแต่ที่ค่ะแล้วแต่ที่
อืม แล้วแต่ที่
อ่า
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะทำให้แบบว่าต้องวาง
กระทำชำเราผิวนิดนึงใช่ไหม
ยาชานะเพราะเจ็บนะ
อ๋อจริงเหรออุ้ยน่ากลัว
คือมันต้องอันนี้คือ derma roller เนี่ยก็จะเป็นหนามๆมันก็มา
อ่า
เออ
roll ขึ้นไป
เราต้องเป็นคนที่ใจถึงนิดนึงนะ
roll ขึ้นไปทำให้เกิดแผลพอแผลก็จะไป
ค่ะ
อื
กระตุ้นคอลลาเจนขึ้นมา
มอ่ะตัวนี้ไม่ต้องเลย
อ่าไม่ต้องเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่า
พี่พอเราทาเข้าไปนี่รู้สึกว่าไงนะคะรู้สึกว่า
ค่ะ
มันซึมไปเลยนะพี่
มีการเคลือบ
ใช่ถูก
หนึ่ง
ค่ะ
ต้อง
หนึ่งซึมเข้าไป
ค่ะ
สองรู้สึกว่ามีการเคลือบขึ้นมา
ใช่
อืมใช่
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือแห้ง
ถึง
ไม่มัน
อ่าถูก
ถูกต้อง
แล้วขอนิดนึงค่ะ
ต้อง
ใช่ค่ะ
มีแบบแวบๆนี่คือเป็นเพชรใช่
เพชร ใช่
ประกายเพชร
ไหมคะอืม
ค่ะประกายเพชรเลยนะคะ
ว้าวโอ้ใช่ใช่ใช่เป็น
ค่ะ
ตรงนี้
ไงเออเนี่ยเห็นละ
เนาะ
สองกับเพชรนี่เห็นละ
แล้วต้องบอกอย่างที่บอกคือ
ค่ะ
ค่ะ
คนไหนที่มีปัญหาเรื่องเม็ดสีนะคะไม่
ค่ะเม็ดสีผิว
นะคะใช้ตัวนี้เลยต้องบอกว่าถามว่าบางคนบอกใช้นานแค่ไหนถึงจะเห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผลก็ต้องบอกว่า1กล่องเขามี2ขวดนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่เลย
คือบอกได้เลย
อ๋อ
หนึ่งขวดนี่ค่ะ
ว่าใน1 ใช่มี 2ขวดอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือสามารถใช้ตรงนี้แล้วสามารถเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแต่ก็อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับผิวสภาพผิวแต่ละคน
ถูกใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อย่างน้อยใช้ดีกว่าไม่ใช้อยู่แล้ว
ถูกค่ะ
ค่ะอ่าฮะ
นะคะตรงนี้
ค่ะ นะเพราะว่าคือ
อันนี้ทำไมถึงต้องเป็นสองขวดขวดละเท่าไหร่อ่ะ
ต้องบอกนะคะ
กี่ซีซีเอ่ยตัวนี้
10 ml ที่ต้องเป็น2ขวดเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกเพื่อคงความสดของวิตามินซี
เออ10 ml อ๋อ
อ๋อ
เมื่อ
ค่ะ
โอเค
ใช้หมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปปุ๊บเราก็ใช้ขวดต่อไป
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
นะคะ
โอเคคือการเปิดแล้วอย่างเงี้ยจะ
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่เปิดแล้วอย่าง
อากาศเลยอย่างเงี้ย
เออ
เงี้ยค่ะเปิดแล้ว
อ๋อโอเค
ค่ะ
ปุ๊บ
เยี่ยมเลยค่ะ
นะคะ
แล้วมีตัวไหนมาฝากไหมคะอาจารย์วันนี้ที่มาโชว์
นะคะ
ตัวนี้นะคะก็ต้อง
มีตัวนี้ตัวที่เป็นไฮ
สองตัว
ใช่ 2
ไลท์
ใช่ไหมคะเป็นเซตเลยใช่ไหม
ตัวนี้ไฮไล
ค่ะ
คะ
ท์นะคะ
ค่ะแล้วก็ราคาเป็นไงคะอันนี้สนทนาราคาน่าสนใจไหมคะ
อือฮึ ค่ะจริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณแพงอยู่เหมือนกันนะแอบเมื่อกี้แอบดู
อ่า แอปดูเท่าไหร่แล้วลองดูซิ
สิบสองสองสองพันสองไอ้4,000กว่าบาทนะคะ
อ๋อโอเคแต่ถ้าเกิด4,000กว่าบาทก็เป็นมาตรฐาน
1 กล่อง
หนึ่งกล่อง
นะ
1 กล่อง
สองชิ้น
อ่าใช่ค่ะ
2ใช่1 กล่อง2ชิ้นนะ
ค่ะ เราก็
ค่ะ
คะ
น่าจะใช้ได้สักเดือนหนึ่งนะดูตาม
ปกติเนี่ยถ้า
รูปการแล้วอะ
1 กล่องนะคะ 4,900 บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหลือแค่ 2,100 บาท
เออ
อะไรนะเท่าไหร่นะคะจาก4,000
ค่ะ
ใช่
4,900
4,900 เหลือ 2,100
4,900 เหลือ เอา
อันนี้ลดมากกว่า50%อีกนะ
เอาแล้วค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะโดยด่วนเลยตอนนี้เร็ว
ค่ะรีบเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติซื้อสองกล่องนี้มีพิเศษกว่านี้ไหม
อ่า
มีอีกนะคะเนี่ย
อาจารย์
2,100 ใช่ไหมคะถ้า
ค่ะ
ค่ะ
1กล่องเนี้ยนะคะ 2,100 แต่ถ้าซื้อ2กล่องนะคะปกติมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่
เออ ค่ะ 4,200
4,200 ไม่ขาย
เออ
ขาย 3990
โอ้โหลดลงมาอีก
โอ้
ลดลงมา
นะคะ
โอเค
อีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีพิเศษด้วยถ้าวันนี้ใครโทรเข้าไปสั่งซื้อนะคะ
ค่ะ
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 50 สายแรกนะคะจะได้รับหนังสือของอาจารย์เปิดดวงเศรษฐีกับอัญมณีชี้ทางรวย
ค่ะ โอ
โอ้โห
โอเค
ไป
เล่ม
เยี่ยม
ด้วย
ใหม่ล่าสุดเลยนะซึ่ง
เลยค่ะ
เล่มใหม่
จะหมดสต็
ค่ะ
ล่าสุด
อกอยู่แล้วนะ
นะคะ
นี่เล่ม
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้
นี้โอ้โหคนมาหาซื้อกันอุตลุดเลยนะเออ
จริง
ใช่นะคะ
นะเอา
ค่ะ
ตรงนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวย้ำเบอร์
ของเขาดีจริง ค่ะ
ค่ะ
โทรนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะก็
ค่ะมาเลยค่ะ
โทรเข้ามาทางด้านล่างได้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะเบอร์นี้เลยค่ะนะคะ 0885050ใช่ไหมฮะ
ค่ะ10 50 ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่ง
100 นะคะ
100
ร้อยนะคะค่ะ
แล้วก็ 088นะคะ50 50 600 นะคะเบอร์
50 50 600ยังไม่หมด
ค่ะ
จำง่ายแบบนี้
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะถ้ารับ2กล่องได้หนังสือแล้วนี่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 
ค่ะ
นี่อะไรเอ่ย
ได้นี่อีกนะคะ
ค่ะ
กันแดดด้วย
โอ้ว้าวมีกันแดด
อ๋อ
นะคะ
มีกัน
ค่ะ
กันแดด
ทัวมารีนอาจารย์มีทัวมารีนนะ
ใช่
กันแดดและ
นะ
facial foam ด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่นี่เลย
คะ
ถูกค่ะเป็นทัวมารีนด้วยอาจารย์
ค่ะถูกต้องเอาไปเลย ทัวมาลีนอย่างที่บอกคือปรับให้สีผิว
โอ้โห
ค่ะ
เราเขาเรียกว่ากระจ่างใสแล้วก็มีสีชมพู
ค่ะ
ถูกค่ะแล้ว
ด้วย
ค่ะแล้ว
นะคะ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น facial foam นะคะ
ของคนนี้เป็นอะไรคะ
โฟมทองค
จาก Gold
โอ้ยนี่โฟมทองคำอ่ะบอกแล้วเลิศอ่ะเออนี่ใช่ไหมตัวนี้นะอันนี้คือทัวมารีนนะคะ
Gold ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทัวมารีนมีคุณสมบัติยังไงฮะอาจารย์
ช่วยเขาเรียกว่าอะไรคะฟื้นฟูสภาพผิวและอย่างที่บอกคือให้เลือดลมเราไหลเวียนดี
อ่า
นะคะ
นะคะ ช่วยปรับ
ทองค่ะทองทองคำฝั่งโน้น
ทองทำไงคะเอาไป
อ่ะ
ค่ะ
ขายได้ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ทองคำนะคะก็คืออย่างที่บอกเมื่อสมัยโบราณพระนางคลีโอพัตรานะคะเขาเรียกว่ามาร์กหน้าด้วย
ถูก
ค่ะ
หน้ากากทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำเป็นตัวที่นำประจุนะคะนำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ประจุนะคะสิ่งดีๆเข้าสู่ผิวเราแล้วในขณะ
ค่ะ
ค่ะ
เดียวกันนะคะก็ต้องบอกว่าผลักเขาเรียกว่าอะไรคะผลักสิ่งสกปรกออกจากผิวเราด้วยนะคะตัวนี้
ถูกนะคะก็เรียกว่าอันดับแรกคือว่านี่คือการดีท็อกซ์นะคะเหมือนกับใช้เนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเวลาเราล้างหน้าคือ100ครั้ง
อืม ใช่ค่ะแกะได้เลยนะคะแกะดูได้เลย
รูนะคะบางคนที่มีรูรูนะคือ
แกะดูได้
ใช่
มีรูใน
เลยนะคะพี่เอื้อง
แกะเลยแกะเลยค่ะแกะเลย
ผิวเนี่ยคือบางทีแบบโอ้โหเอ๊ะอาจารย์พวกสิวที่เป็นหลุมลึกนี่ก็สามารถช่วยได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
ใช่ไหมฮะอัน
คือหน้า
เลย
นี้ไป
ทุกสภาพผิวเลยใช่ไหมคะ
ทุกสภาพผิวเลยค่ะ
เออนะคะ
แห้งมัน
มันสิวฝ้าได้เลย
อ๋อ
เอาจัดเลยนะโอเคอ่ะ
มี
นะคะ
จัด
สูตรเดียวเท่านั้นไม่ต้อง
สูตร
มาเลย
มาหลาย
เดียว
นะคะอันนี้
สูตร
ใช่
นะคะเราจะมีลักษณะแบบนี้นะคะด้วยกัน2 หลอดนะคะถ้าเกิดซื้อแล้วก็วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
มีแถมด้วยยังไงฮะ
ค่ะแถม
ใช่ก็คือว่าซื้อ2กล่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยค่ะปกติกล่องเดียว 4,900 ไม่ขาย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะขาย 2,100
ค่ะ
เออ
แต่ถ้า2กล่องนะคะ
ค่ะ
2,100 นะคะคูณ2 4,200 ไม่ขายอีกขาย
4,200
3,990
ค่ะ
มา
และไม่พอ50สายแรกใช่ไหมคะอาจารย์
นะคะ 50 สายแรกได้หนังสือของอาจารย์ได้โฟมล้างหน้าทองคำและได้โทมาลีนี้อีก
ค่ะ โอ้โห
นะ
นะคะ
อะไรจะเยอะขนาดนั้นนะคะ
คะเพราะฉะนั้น มาเลยบอกแล้วนะคะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราเป็นชาว City Life นะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะเราจะต้องแบบว่ามีคุณค่า
แกะได้เลยค่ะแกะดู
อันนี้เป็น
อันไหนพี่ลองแกะดูซิ
ได้เลย
facial foam
ใช่แกะเลย
โอ้โหทูมารีแล้วแบบโอ้โหเราดูมากเลยใช่
นะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะอันเนี้ยเขาบอกว่า
ไหมไป ค่ะ
กล้องจับได้นะคะ
เติมระหว่างวันได้นะคะเติมระหว่างวัน
อ๋อเหรอคะ อ๋อกันแดดที่
เอาไม่
ได้
เติมระหว่างวันได้นะ
ทาแป้งไปแล้วอะไรอย่างนี้ได้
ได้
คะไป
ไหม
เลยนะคะเทคโนโลยีนะคะของ
โอ้
ค่ะ
ญี่ปุ่นเลยนะคะเขาเรียกใช่ลองทาเลยค่ะทาทับเครื่องสำอางทาทับได้เลยนะคะ
อันนี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคเยี่ยมเลย อ๋อทาทับได้เลยด้วยนะระหว่าง
ค่ะ
ใช่
วันด้วยนะโอเค
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ
เลิศ
SPF 60บวกบวก
ค่ะ
โอ้โหเยอะ
บวก
ค่ะบวกบวกบวกนี่คือแบบว่า
มาก ค่ะ
cover เลยใช่ไหมฮะ
ใช่นะคะ
ไปไกลมากเลยค่ะ
ไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเออใช่
ใช่นะคะป้องกันระดับถึงเซลล์ผิวเลย
ค่ะ
DNA เลย
พี่เอื้อง
โอ้
นะคะ
ลองดูสิคะว่ามันมันหรือเปล่าคะ
นี่เลยเดี๋ยวลองดูซิซึมไหม
เกลี่ยง่ายเป็นเนื้อมู
เออ
ค่ะ
สลองดูเลยบีบเลย
นะคะลองดูนะคะนี่
ค่ะ
ค่ะ
ปื๊ดนะเป็นเนื้อมูสเลยอ๋อเนี่ยเป็นเนื้อสีครีมเลยเนี่ย
ปึ๊บ
นะคะ
ซึมเลย
เออ
ใช่
อุ้ยไม่เห็นเลยไปเลยทีเดียวนี่ไง
ค่ะ ไปเลยนะ
ไปเลยไงใสเลยไง
อ่ะบีบใหม่
อันนี้คือทาเข้าหน้าได้ด้วยเนอะ
เออนี่ไงใสมาใสเลยไง
มีเครื่องสำอางก็ทาได้
นี่ไงอาฟาเนียลองดูนี่ไง
ได้อ่ะ เอาแต่ตรง
อ่ะค่ะ
ซึมไปเลยอ่ะหายไปเลย
คางก็ได้ค่ะเนี่ย
อ่ะค่ะ
ไม่มีสีมาหลอกหลอน
ทา
อ่ะเดี๋ยว
ใช่ไหม
ตรงคาง
ลองให้นะคะ
ไม่ต้องสีมาหลอกหลอนขาวๆ
ตรงนี้นะ
เนี่ยทาเลยเห็นไหมฮะฟาเนียทาเลย
เวอร์เอออ้าวเออใช่ถูกต้องหายเลยโอ้
ค่ะ ก็
โห
เลิศอ่ะ
ซึมเข้าไป
หายเลย
เออ
เลย
อ่ะนะคะกล้องซูม
หายเลยอันนี้นี่ประมาณ
ค่ะ
นิดนึง
นาโนเหมือนกันนะ
ค่ะนาโนนาโนเหมือนกัน
อันนี้นาโนนะเนี่ยเออซึมลึกขนาดนี้เลย
ไม่ทำให้เครื่องสำอางเลอะเลยนะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมฮะ
เออใช่เห็นไหมเออเสร็จสรรพเรียบร้อยใช้ได้เลยทีเดียว
ค่ะ อืม
ดีเลย
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเครื่องสำเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคือชื่อเสียงโด่งดังเขามีอยู่มันเป็นหลายร้อย
ใช่
ใช
ปีแล้วแหละ
ค่ะ
่
แต่ถ้าว่าตอนนี้ถ้าเกิดเขาไม่ปรับไปสู่ยุคนาโนนะ
ใช่อันไหนถ้าไม่ใช่
ไม่ได้เลย
ลำบาก
นาโนนี้ไม่อยากใช้แล้ว
ถูกต้อง
ไม่
นะ
ใช่เพราะบางที
อยากใช้เลย
ค่ะ
แบบมาถ้าทาโอ้โหมันเยิ้มเนอะเหมือน
เออ
เสียเวลา
อยู่ที่เอสกิโม
ค่ะแล้วกว่าจะ
เสียเวลา
เออใช่พอมาถึงมาถึงเข้างานไปถ่ายรูปมาเยิ้มไหลออกมาอ๋อไม่ไหว
ได้ผล ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่ได้
ใช่ไม่
อ่ะ
นะ
ไหวเลยนะคะ
เออจ่ายเงินก็แพงไป จะทำไหลอะเป็นมาดามไหลไม่ไหวนะ
นอกจากนั้นนะคะยัง
<laughs>
เออค่ะ
ไม่พอนะคะทุก
ค่ะ
ค่ะ
100บาทเราจะร่วมทำบุญ
ค่ะ
ค่ะ
สร้างหอไตรกลางน้ำด้วยนะคะที่
โอ้เลิศ
ใช่
จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวยังไงขึ้น
อืม
ค่ะ
ภาพดูนะคะทุก 100 บาทนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะจากราคาโปรโม
ก็เรียกว่าร่วมทำบุญด้วย
อ๋อเรียกว่าสวยด้วยแล้วก็ได้
ชั่น ค่ะ
ได้บุญ
บุญด้วยอีกต่าง
ใช่
ด้วยนะคะ
หาก
ถูก
ตรงนี้นะคะหอ
อืมค่ะ
นะคะก็
ไตรกลางน้ำด้วย
ฝากเอาไว้ละกันนะกับอีกหนึ่งสินค้า
อาเยี่ยมเลยค่ะนะคะ
นี่เลยนะคะหอไตรกลาง
ดี
ค่ะ
น้ำนะคะตรงนี้เลยนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอย่างงี้วันนี้มีความสุขด้วยสวยด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รีบ
นะคะ
แต่ยัง
โทรเลยนะคะ
เอาเร็วว่าฟันเนบอกเบอร์อีกทีหนึ่งขอเบอร์อีกที
088 เลยค่ะ
ค่ะ 088 50 50 100นะคะ 088 50 50 600นะคะ
หนึ่งค่ะ ค่ะ อา นี่มาเลยนะคะของดีๆแบบนี้นะคะบอกที่บอกไปแล้วเนี่ยทารู้สึกเลยนะคะว่ามันไม่มีอะไรเลย
ใช่เลย ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เหมือนรู้สึกว่ามันซึมไปเลยไง
ใช่หายไปหมดเลยนะ
ใช่ถูกนะคะ
ค่ะเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีนาโนมันเข้าไปเร็วไง
เนี่ยรู้สึกว่าเนียนมากเหมือนกับเขาเคลือบเหมือนกับเขาเคลือบเราไว้อะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมเออเคลือบเราไว้แบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าปลอดภัยป้องกันไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยพอฟาเนียทาไปที่หน้าที่มีเครื่อง
ใช่แล้วมันเนี่ย
ค่ะซึมไหม
เนี่ย
ซึมไปเลย
รู้สึกเหมือนซึมไหม
เห็นไหม
ค่ะแล้วเครื่องสำอางไม่ได้เลอะด้วย
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นเติมระหว่างวันสบายมาก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
VJ VJ DJ MC Pretty ทั้งหลายนะคะเดี๋ยวนี้คุณ
ค่ะ
มือถือไมค์ไฟส่องหน้าเรานะคะ
ค่ะ
จริง
ฝ้ามาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่
ๆดีเจวีเจอยู่ข้างๆนี่แหละ
อาจต้องดูไว้ ถูกไม่ใช่
ค่ะ
เอ้ย
พูดถึงไง ว่าจริงๆแล้วเราไปอยู่ในห้างอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่
ไฟเฟยนี่ตลอดเวลานะไฟนี่
แรง
ค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ
ก็เป็น BU UV เหมือนกันนะถูกต้อง
เอาง่ายๆเนี่ยในสตูเราในกี่หลอดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเลย
ใช่ถูกต้องนะปะเข้ามาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเราต้องดูแล
เดี๋ยวต้องขออนุญาตแอบทาเลยนะคะช่วงเบรกนะคะทาตัวเลยนะคะ
แอปทาเลยเออใช่นะคะเต็มที่กันเลย
โอเคค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรื่องราวดีๆยังไม่จบแค่นี้
นะคะ ค่ะ
ใช่
อาจารย์นะช่วงหน้ายัง
ได้ค่ะ
ยังมี
เปิดโอกาสอะไรไหมคะ
ถามนะคะสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพคนละหนึ่งข้อเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยนะคะการ
ใช่
โทรกันเข้า
ขอคำถาม
งานการเงิน
มา
ชัดเจนเนาะ
ความรัก
ใช
จะได้ไม่
สุขภาพ
่
เสียเวลา
นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะฟาเนียคะของเรื่องราวดีๆนะคะความสวยงามแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะจากไนรันนะคะ
ค่ะ ค่ะของไนรัน
ค่ะไนรัน
แล้วก็
รีบโทรกันเข้าไปเลยนะคะ
นะคะมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
50 สายแรกค่ะ
ค่ะได้เลยนะคะอ้าวขอดูผลิตภัณฑ์นิด
ค่ะ
เข้า
นึงนะ
มา
กล้องนิด
คะดูนิด
ค่ะ
นึงอ่ะ
นึงนะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นแพ็กเกจ
นี่เลยค่ะเราจะมีนะคะใน1เซตนะคะเรามีไนรันนะคะอันนี้เป็นหลอดนี่เลยค่ะหนึ่งมีส่วนผสมใช่นะคะอันนี้คือ10
ค่ะ ค่ะ10 ซีซี 2 ขวด
cc 2ขวดนะคะใช้กันได้ 1เดือนโอเคไม่น่าจะ
ค่ะ
cover
โอเค
ใช่
นะคะ
นะคะ
เพราะเมื่อกี้มันก็เกลี่ยได้
ไป ถูกต้องนะคะ
ใช่ใช่
ค่อนข้างเยอะ
นอกเหนือจากนี้นะคะยังมี Golden Foam
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีโฟมล้างหน้าด้วย
จะมีตัว Golden Foam นะแถมให้สำหรับคนที่ซื้อเป็น2แพ็คนะคะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่เลย
3,990 บาทนะคะก็จะได้
ถูกค่ะนี่
ค่ะ
2ตัวนี้แถมไปด้วย
ถูกค่ะแล้วก็โอ้โหนี่อันนี้
ด้วยเลย
ค่ะ
โฟมล้างไอ้โฟมกันแดดไอ้ครีมกันแดดเนี่ยเลิศมากเลย
ใช่
ดีมากเลย
ค่ะทัว
นะคะ
โอเคมาก
มารีนนะคะ
เอาเลยค่ะรีบมาโดยด่วนเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าอันนี้ลดมากกว่า 50% สำหรับชาว
ใช่
Variety City Life เลยนะ
ค่ะแล้วก็ต้องรีบเลยแฟนคลับอาจารย์ 50สายแรกนะคะ
ได้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แถมหนังสือด้วย
ค่ะ แถมหนังสือด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะสวยรวยแล้วก็ได้ช่วยกันทำบุญด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาถามกันเรื่องการงานโชคลาภความลับหวยหุ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รีบโทรกันเข้ามารอก่อนเลย
ได้ทุกอย่างมาเลย
ค่ะรีบคิด
นะ
ถูกต้องใช่
คำถามก่อนเลยนะตอนนี้นะคะเดี๋ยว
นะคะเบอร์อะไร
เลยค่ะ
ฝากเบอร์ค่ะ026368134ถึง5นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อค่ะ
คะ